ต่อแล้วไม่เอาเก็บ อย่างเดียว เพราะว่าเสียดายอยู่ รถพวกนี้มันเป็นรถที่ รถสปอร์ตแต่ทรงซุปเปอร์คาร์ อะไรลงทุนเอาเสื้อตัวเองมาเช็ดเลยเหรอ
ลงทุนเลย
อันนี้พี่เต๋า พี่เต๋า อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ เดี๋ยวลูกค้าหนี ทำหน้าโหดๆไว้เนี่ยเป็นช่างที่บ้านเป็นช่างที่บ้าน เขาทำทุกงานทุกวันเนี่ยเพื่อพ่อค้าเอ้ยไม่ใช่เพื่อแม่ใช่ไหม
ไม่
เพื่อแม่เพื่อแม่ แม่อะไรแม่ค้า
ไม่ ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็วันนี้ทุกคนครับวันนี้ก็ มาดูบ้านฮะอยากจะขายรถออกสักคันหนึ่งฮะเพราะว่า ต้องเอางบมาทำสระว่ายน้ำนะครับงบไม่พอนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าผมขายคันขาวไปใช่ไหมฮะรถกระบะอีซูซุ TFR นะผมได้คันนี้มาใหม่นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> รถหลักหมื่นถ้าเกิดว่าทำบ้านเสร็จแล้วนะฮะผมก็จะน่าจะขายนะ แต่ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ก็ต้องเก็บนะครับ ผมถือว่าคุ้มนะเพราะว่าตั้งแต่อยู่กับผมมาประมาณสัก น่าจะเดือนเกือบ2 เดือนแล้วคันนี้นะเนี่ย รถมันเก็บงานมาแล้วฮะแล้วก็เขาโป๊มาแล้วมันลอกนะครับ สภาพก็อย่างนี้เลยครับดูทุกคนครับ ภาษี69นะภาษีเต็มนะ นี่ ดูก่อน ดูสภาพก่อนเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นสภาพไหม เนี่ยคันนี้ผมจะปรับราคาลงฮะลดไป น่าจะอีก200,000นะครับลดไป200,000นะครับ คันนี้ ลูกค้าน่าจะมาดูรถคันนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดขายได้ก็ขายนะเพราะว่าผมมี2คันนะ เผาเช็ดรถเนี่ยนี่ เช็ดคันนี้หน่อย เอาผ้ามาเช็ดคันนี้หน่อยตรงนี้มันมีตรงนี้ เปื้อนเอาผ้ามา ผ้า สวัสดีครับ อ๋อ ดูก่อนดูคันนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
รักอยู่ชอบอยู่แต่ว่ามีอยู่2คัน เผาเช็ดให้หน่อยเช็ดมันจะมีรอยเปื้อนตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนผมจะแกล้งช่างนะครับ
อ๋อตรงนี้นะที่พี่บอกว่า
ใช่ใช่เช็ดเลยตรงไหนเปื้อนเช็ดเลย
โอเค let's go.
อันนี้มือขวาของผมนะครับ นี่ ตรงไหนเปื้อนเช็ดเลย เดี๋ยว ลืมละ เดี๋ยวนะ เอาให้สะอาดเลยนะ
ไม่มีโครงการ
<laughs> ไม่แกล้งเขาตกใจอะไร ตกใจอะไร อย่ายิ้มสิอย่ายิ้ม หน้าโหดมากอย่ายิ้มสิไหนลองยิ้มดิ <laughs> ยิ้มแล้วหมดโหดเลยอ่ะโห แหม เช็ดต่อเช็ดต่อ เช็ดต่อ
ขอดูข้างในหน่อย
เอาเลยครับ แกล้งช่างแกล้งช่าง ท่อทำใหม่แต่ว่าภายในพี่ใช้มันก็เลยแบบ
อืม
เนี่ยมันก็เลยนิดหน่อยต้องไปซัก
โอ้
แต่พูดถึงเราก็ ต่อมาซะถูกเลยนะ
อืม
<laughs> ต่อมาซะแบบโหใจหายเลยแต่ไม่เป็นไร กล้าต่อกล้าให้ แต่ถ้าต่อแล้วไม่เอาเก็บ อย่างเดียว เพราะว่าเสียดายอยู่ รถพวกนี้มันเป็นรถที่ รถสปอร์ตแต่ทรงซุปเปอร์คาร์ อะไรลงทุนเอาเสื้อตัวเองมาเช็ดเลยเหรอ
ลงทุนเลย
อันนี้พี่เต๋า พี่เต๋า อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ เดี๋ยวลูกค้าหนี ทำหน้าโหดๆไว้ ทำหน้าโหดไว้
ไม่
เนี่ยเป็นช่างที่บ้านเป็นช่างที่บ้าน เขาทำทุกงานทุกวันเนี่ยเพื่อพ่อค้าเอ้ยไม่ใช่เพื่อแม่ใช่ไหม
ทำไม
เพื่อแม่เพื่อแม่ แม่อะไรแม่ค้า
ไม่
พี่ครับไอ้พวกจอพวกเนี้ยมันคือจออะไร
จอเหรอครับ
ใช่ถ้าสมมติ มันเอาลงได้ไหมครับหรืออะไร
อันไหนฮะ
เนี่ยจอตรงนั้น
อ๋ออันนี้เขาติดมาอย่างนี้เลยเป็นจอกล้องถอยหลัง
อ๋อ อ๋อ
กล้องถอยหลังแล้วก็มีเครื่องเสียง
อ๋อ
เป็นปุ่มสตาร์ทนะ
แบบลองสตาร์ทไปได้
ลองสตาร์ทใช่ไหม
อันนี้ผมกดผมต้องถ้าสมมติจะสตาร์ทผมกดได้เลยไหมพี่หรือไง
กดต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ
อ๋อ
ลองสตาร์ทนะ
ทั่วไปก็คือ
เหยียบเบรกครับ เสียงลั่นๆท่อทำมาใหม่ อันนี้ เดี๋ยวนะ กดตรงนี้เปิดพี่กัน เปิดทางนู้นให้พี่หน่อย โอเคเปิดออกเปิดง่ายออกเลยโอเค อันนี้เป็นไฟฟ้า กดไฟฟ้าอันนี้ก็ ทำมาใหม่นะ
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะ35,000แต่มีหลังคาแข็งนะ
อืม
หลังคาแข็งก็35,000
เชื่อไหมแพน
เฟี้ยวฟ้าวอยู่สาวกรีด ก็ทรงซุปเปอร์คาร์ พอแท้พอแท้แท้อายอ่ะ สวยไหม สวยไหม เคยขี่ไหม
มันก็
มันก็ <laughs> เอามาเดี๋ยวให้ขี่ ขี่ไหม
อันนี้พี่เคยขับไกลสุดประมาณกี่โลครับพี่
อ๋อขึ้น สักนิดหนึ่ง
ผมไปกลับระยองอ่ะก็ ไม่มีปัญหาอะไรไปกลับระยองก็ ระยองจากนี้ไปใช่ป่ะประมาณ60โล กลับ60ก็120โล อยู่กับพี่มา2 ปีกว่าแล้ว
ลองบิวเต้
ใช่ อ่ะ ให้นั่งให้นั่ง
แต่ไม่ดัง
อ้าวให้เขาขึ้นเหรอ
ให้นั่ง ให้นั่งไม่เป็นไรโอ้โห
เอ้าเหรอ
ไอแต่ไม่ดังเหรอพี่
แต่ครับดังดังดัง
โอเค
นู่นนู่นนู่นปุ่มเล็กๆ
นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ไหมอุ้ยพี่ก็ลืมแล้ว ไม่ได้ใช้นานแล้ว น่าจะดังดังต้องกดแรงหน่อยปะ เออต้องกดแรงหน่อย พี่ลืมแล้ว เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเย็น
ครั้งแรกในชีวิตไหม อย่าร้องนี่อย่าร้อง <laughs> ทุกวันนี้ก็ทำงานเพื่อแม่ แม่ค้าอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย เอาอีกแล้ว
<laughs> 40 40 40ไม่ใช่ยังแจ๋วนะ40ดีกรี <laughs> อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ทำบาปช่างเนี่ยช่างสีช่างในตำนานอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มขอร้องนะอย่ายิ้ม
แต่หน้าโหดเอาไว้
อย่ายิ้มนะ อย่ายิ้มนะไหนลองยิ้มดิยิ้มให้ชื่นใจหน่อยยิ้ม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 
โหดเอาไว้
<laughs> ยิ้มให้เห็นฟันหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย อย่า ไม่ยอมยิ้มเลยอ่ะเดี๋ยวจะได้ไหมขวดหนึ่งเนี่ย จะได้ไหมขวดหนึ่ง
ใส่แล้ว
อันนี้ไหมแพน
นี่มันอันอย่าง
อันนั้นสีมันนี่
ไฟติดไหม
ไฟเบรกล่ะ
พวกไฟอ่ะ
ไฟเบรกใช้ได้นะอันนี้ไฟเลี้ยว
เป็นไงแพนติดไหม
ไฟเลี้ยวติดอยู่ไฟพาหมาไม่ติด
ตัวไหนนะไฟเบรกอ่ะ ไฟเบรกอ่ะ
ไฟพาหมา
ตัวไหนเนาะ
เปิดเป็นไฟคู่ไฟฉุกเฉินอะ
อ๋อไฟฉุกเฉินเหรอ ไฟฉุกเฉินเดี๋ยวนะ
ต้องกดตรงไหน
นี่
อ๋อเนี่ยอ๋อ
นี่ ติดไหม ติดติด
ข้างหน้าล่ะแพนลองดูข้างหน้าเลยไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำ
ไฟหน้าติดปกติ
อ๋อปกติหมดเลย
ใช่ใช่อยู่
ไอ้ตรงนี้ผมฝากติดให้หน่อยได้ไหมมันคือตัวอะไร
ไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่า
มันคืออะไร
เขาน่าจะติดหลอก
แล้วผมปะแบบเอา
น่าจะเอากาว
ติดเนี่ยนะ
ไปทำเองเลย พี่ตามสภาพ <laughs>
อันนี้คืออะไรครับ
อันนั้นกระจกครับกดเลย โอเค
อ๋อ
ฝั่งนู้นกระจกฝั่งนู้น
อ๋อ
อ่าฮะ ตอนมาแรกๆพี่ก็ไม่เป็นกัน อันนี้ปกติใช้ได้เวลาเราปิด ถ้าปกติแล้วมันจะเป็นมือ ดึงมือ
อ๋อ
ใช่จะดึงมือ อันนี้จะทันสมัยหน่อย โอ้แต่ทำไปเยอะรถคันนี้ เจ้าของเก่าน่าจะหมดไปเยอะเหมือนกัน
มันมีที่วนไหมครับพี่
เอาวนข้างหน้าเลยอ่ะ
แพนลองไปกับพี่ไหมแพน
ไปเลยไปเลย
ลองไปกับพี่
ไปเลยเอาเบรกมือลงด้วย
ได้ไหม เออลองดู
ไปนะเดี๋ยวพี่
ได้แล้วครับพี่
ได้ยัง
ได้แล้ว
เชิญเลยครับโอเค ไป
ก็ได้มาแล้วเพราะแต่เอาสไลด์มาไม่ลอง
เอาไปถึงโคราชเองหน้าปากซอย
เดี๋ยวรอแค่ข้างหน้า
ลองวนไปนู้นเลยครับวนไปเลย
ก็ไปที่บวกนะพี่เนาะใช่ไหม
ตัวธรรมดาครับดึงลงเลยนานได้เกียร์เดียว
นี นี่นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
S นี่คือ
ใช่ตัวไปครับ
อ๋อ
อ่ะฮะ ไปเลยครับ เท่เลย ตอนแรกน้องเขาจะเอา คันนี้มาแลก เขาจะเอาคันนี้มาแลกแต่ผม มันมีแล้วคันหนึ่งอะเลยไม่ได้แลก เหมือนเรือไหม เสียงเหมือนเรือเลยนะ เนี่ยคันนี้ไม่ขายคันนี้ไม่ขาย เนี่ยคันนี้จะไม่ขาย จะขายคันนู้นแทน <laughs> เนี่ยจะขายคันนี้ เนี่ยอย่าอู้นะ เอาให้เสร็จเร็วจะได้กลับบ้านไปหาแม่ ติดตังแม่ไว้ไม่ใช่เหรอแม่ค้า โอเคคนเดี๋ยว รอดูน้องเขาก่อนว่า เขาจะเอาไหมครับเพราะว่าเขามัดจำมานะเขาต่อเยอะนะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่เอา ก็ราคาที่เขาต่อมานะฮะก็จะไม่ขายแล้วก็จะเอาราคาเดิมนะ เพราะรถเขาเยอะเหมือนกันรถประมาณ 200,000 กว่านะรถไปนะฮะ มันจะวิ่งไม่เหมือนรถทั่วไปนะมันจะ เครื่องมันเล็ก body มันใหญ่ สวยนะ ก็ดูเท่นะ ตรงนี้เลยครับ ดับก็ตัวนั้นนะครับ ตัวปุ่มกดเบรกแล้วดับ
อ๋อ
อ่าฮะ ใช่ โอเค มันจะวิ่งแบบไม่เหมือน ถ้าเป็นตัวเนี้ย เป็น 2ZZ อันนี้มันเป็นตัว 1ZZ แล้ว body มันใหญ่ มันวิ่งอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้สะใจ แต่อย่างที่พี่บอกแหละรถพวกเนี้ยไว้ขับชิล
อืม
ไม่ได้ขับเร็ว ไว้ขับชิล ไว้ขับหล่อ ไว้เข้างาน ปกติเคยซื้อป่ะรุ่นนี้ เคยซื้อไหม
ไม่เคยเลยครับพี่
แล้วทำไมถึงชอบอะอยากได้
<laughs> ไม่เคยเลย ทรงรูปทรงอะไรเงี้ยใช่
ทรงใช่ทรง แพ้ทรงมัน
เดี๋ยวผมโทรหาแฟนก่อน
พี่ก็ซื้อเพราะพี่ก็ชอบ
แฟนเปิดเปิดให้หน่อยเปิดหน่อย
ลองดูลองดู
<laughs> เดี๋ยวหาแฟนก่อนว่าจะ
ลองตัดสินใจดู ไม่เป็นไร ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวพี่คืนมัดจำไป
อ่าแต่
แต่ถ้าเกิด เราไม่เอา สำหรับคลิปนี้สำหรับน้องนะคนเดียวนะราคาเนี้ย
อ่า
ใช่เพราะมันเป็นรถที่พี่ใช้เอง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่เอาแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าพี่ปรับเป็นราคาเดิม เป็นราคาเดิมแล้ว ไม่ได้อยากขายแล้ว ขายก็ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เก็บ เพราะรถมันหายาก มันมีแค่ 100 คันในประเทศไทยมั้งที่เช็คนะ หรือ10 คันนะไม่แน่ใจ น่าจะ100 คันป่ะ ลืมละ เช็คใน Google อยู่ เนี่ยคันนี้ทุกคนถ้าเกิดว่า ผมเสร็จงานนี้แล้วนะครับ บ้านหลังนี้แหละ ผมก็จะขายนะครับ หลักหมื่นหลักหมื่นคันนี้เอาหลักหมื่นไปนะฮะ ปีน่าจะ37
อะไรไหม
37พศอะไร92 91 93 94เหรออ๋อ94เหรอ
ตามนิดนึงตามสภาพ ไม่ได้มีไม่ได้มี
ถ้าให้ราคาพี่เต็มพี่จะเก็บให้สวยเลย
ป๊าป๊าอยู่กลางอะ
อันนี้ถ้าเอาไปก็นึกว่าขับพอร์ชแหละไอตัว 20 ล้านอ่ะ
อืม ครับ สีแดงแดง
สวยมาก
สีแดงข้างใน
ไอคันแดงไม่ขาย
<laughs>
คันแดง
มันมันธรรมดาแหละสีแดงกับสีขาวแบบเด็กมันเห็นไงแบบเป็นสีอะสี
สีใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แต่ตัวเนี้ยเวลาเข้าไปงานโรงเรียนอ่ะมีงานโชว์ที่โรงเรียนอ่ะ เด็กนักเรียนชอบเยอะมากเลย
อันนี้เปิดประทุนอยู่
ใช่ อันนี้เปิดประทุนได้อันนั้นเปิดมือ ไม่ได้ทำไฟฟ้า แล้วหลังคาก็ ขาดแล้วครับหลังนั้นอ่ะ
ก็โอเคอยู่อย่างแบบก็เก็บสี เป็น
เอาไปขายต่อได้ราคาเนี้ย
ที่ไปเก็บรอบคันอะ
คันนี้เราเอาไปขายต่อได้
อะไรนะ Service อ๋อพี่แกบอกว่าไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องไปวัน
น้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว
ประมาณกี่เดือนนะ3 เดือนใช่ไหมพี่
ถ่ายไปประมาณ 3-4 เดือนมั้งแต่ว่ารถไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้อะ
อืมโอเคครับพี่
แต่ถ้าเอาไปก็ไปเริ่มใหม่ก็ได้
ครับ แล้วก็ที่ว่าเดี๋ยวจะต่อภาษีให้เนาะพี่เนาะ
ภาษี ยังไม่ได้ไปเลย
ได้ครับ
รถไปได้ไหมรถค่าภาษีไปไหมไปต่อเองได้ไหม
<laughs> ผมกลัวทางโคราชมันจะยากจังเลย กลัวอย่างเดียวเลย
จริงๆอ่ะจริงๆรถตัวเนี้ยอย่างที่พี่บอกอ่ะแค่ท่อก็ไม่ได้ละ
อืม
เพราะท่อมันลั่นเอาท่อเดิมไหมล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้พูดเหมือนจะเอาจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทนิดนึงพี่ผมให้แฟนผมฟังแบบ
พูดเหมือนจะเอาจริงนะเนี่ย เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทมีอยู่2อัน แต่อีกอันไม่ได้เอามา นี่สามารถอยู่ไกลๆก็สามารถสตาร์ทได้ไปดูนะ เดี๋ยวทำให้ดู
คอโคตรสวย
ก็กด ตรงนี้เป็น1ที แล้วก็ตรงนี้
แต่เขาลองขับมามันก็โอเคแหละมันก็สวยแหละอ๋อมันก็สวยเลยแหละ
อันนี้คือสตาร์ทรีโมท
ไม่ดัง จ้า
ปึ้ง ไม่ต้องขึ้นสตาร์ทได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ปลดล็อกใช่ไหมเราไม่ปลดล็อก เราเปิดมันก็จะดับเอง เอาหาที่เปิดไม่ได้ เนี่ย
อืม
มันดับเอง เราต้องปลดล็อกก่อน พอกดตรงนี้
อืม
ทีหนึ่ง แล้วกดตรงนี้นับ1ถึง10
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลายตั้งอยู่นะ
แต่สีขาวก็สวยอยู่
ระบบเนี่ย สวย เนี่ยพอไฟมันขึ้นแล้ว
แต่ว่าเรา อืม ว่า
เสียงลั่นมาก
ไม่ได้เสียง ของจริงเสียงโคตรดัง เออ
ไม่ได้ยินเหรอ
มันก็โอเคแหละก็เดี๋ยวน่าจะวันเสาร์นั่นแหละพี่เดี๋ยวผมน่าจะเอาสไลด์มา
เอ้ามันจะบิดให้ฟัง
ในโทรศัพท์มันไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็เดี๋ยวฝาก
โอเคไหมชอบไหม
ครับโอเคอยู่ครับเดี๋ยวผมจะน่าฝากต่อภาษี
อ๋อเหรอ
อะไร
นึกว่ามาแล้วเอาไปเลย
<laughs> อ๋อผมต้องเอาสไลด์ไปพี่เพราะว่าคันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเอาพรุ่งนี้ไงพี่รถเบนซ์ผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
นี่เชื่อไหมว่าเรามัดจำแล้วอ่ะพี่ไม่กล้าขับนะพี่จอดเลยนะ
<laughs> ใช่ไหมพี่
แต่เรายังกล้าขับเนี่ย
ใช่พี่
<laughs> เรายังกล้าขับเนี่ย
แฟนออกงานบ่อยไหมครับพี่คันเนี่ยแฟนถามมาครับ
ออกเวลามีงานอย่าง Terminal
Meeting เหรออ๋อ
meeting เอาบอกบ่อยนะบ่อยนะแต่ส่วนมากพี่จะเอาคันนู้นไปพี่ชอบคันนู้น
อืม อืม มันมีคันแดง
น้ำมันไม่กินเลยขับเล่นได้
อืมเติมของอะไรครับพี่
95
95เหมือนรถเบนซ์แหละ
เหมือนทั่วไปเลย
อืม
เบนซิน 95
ก็มีกล้องมีอะไรปกติ
กล้องใช้ได้
มันไม่ซุด
ไม่ซดครับ
กลัวมันตกโอเคโอเค
ไม่มันเป็นเครื่อง1 ZZ อ่ะ 1.8 เอง
1.8 อืม
เครื่องออติส
อ๋อนี่
เจ้าของรถเหรอครับ เจ้าของรถไม่รอครับ
นี่ก็พี่เขาถ่าย YouTube ด้วย
นี่
ใช่พี่แกมีช่อง
อ่ะ ติดตามได้ เนี่ยเครื่องไม่ใหญ่
อืม
แต่ถ้าให้ดีแนะนำ ถ้าอยากซีดก็ ลงเครื่อง 3,000 เลย
<laughs> น่าจะแค่นี้พอครับพี่
<laughs> แต่ใจพี่ตอนแรกพี่ว่าจะลง 3,000 อยู่
อืม
ลงเครื่องใหม่ไม่งั้นก็ 2ZZ กับเท่ากับตัวนู้น เป็นเครื่องเดียวตัวกับ โลตัส
พี่แกบอกพี่ไอตอนที่โอนเท่าไหร่นะพี่5,000ใช่ไหมพี่ประมาณ
ประมาณไม่เกิน 5,000 ถึง 6,000
แต่แกจ้างตลอนะแกไม่ได้ไปโจโอนเอง
จ้าง มันไม่มีเวลาไปโอนเอง
แต่ตลอบ้านเรามันแพงนะ
ได้อยู่เนาะ
โคตรแพงอ่ะเออ
น้องเขาก็น่าจะเอานะครับ แต่ถือว่าได้ถูกนะ
โอเคโอเคอย่างแค่นี้ละ
ก็ ถามอีกคำหนึ่ง เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนใจ เอาจริงไม่เอาจริง
<laughs> อ่ะพี่เดี๋ยววันน่าจะพอวันเสาร์แล้วพี่เดี๋ยวให้ทีมงานมา
<laughs> ดูกล้องก่อนเอาจริงไม่เอาจริง
<laughs> จัดไปครับพี่
จริงป่ะ
<laughs> ครับผม
ทำไมถึงชอบถามก่อน
สานฝันวัยเด็กครับเราก็ทรงรถด้วยพี่
ล่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าไปซื้อไอ้พอร์ตตัวนี้เลยเนี่ย
ใช่พี่
มันก็ไม่ได้ มันน่าจะอยู่ประมาณ
10น่าจะ
7-8 ล้าน
ครับ
10 ล้าน ก็โอเคครับ ก็ยินดีด้วย เพราะปกติผมก็ คุยเยอะนะ คนมาจีบเยอะนะ แต่จีบแล้วก็แบบ เหมือนคุยแล้วมันไม่ถูกใจอ่ะ มันไม่ถูกคออ่ะ
ครับ
คือเขาไม่ได้ต่อเท่าเรานะ แต่เราต่อโหดมากเลย
<laughs>
<laughs> ต่อโหดจริงๆ
แล้วผมน่าจะเอาไปเก็บสีรอบคันแล้วก็น่าจะนั่นแหละพี่ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรครับก็เก็บสีริ้วรอยพวกเนี้ย
ประมาณครับ
พวกเนี้ย
ครับ
ผมก็ไม่ได้เก็บเลย ใช่ โอเค ก็ถือว่ายินดีกับน้องด้วยนะ
ได้ครับพี่
มาเอาวันไหนนะ
วันเสาร์นะครับไม่เสาร์ก็อาทิตย์พี่ดูก่อนแต่จะเอาสไลด์มาอันนี้ผมมาธุระพอดีก็เลยเออไหนพอกระเทินผมมาที่กรุงเทพไง
โอเคโอเค ได้ได้ อ๋อ
พอกระเทินแล้วผมก็เลยเออเลยมาเลย
เมื่อกี้ก็มีลุ้นนะ
<laughs>
สาธุขออย่าให้เอาเถอะ <laughs> ไม่ใช่แต่ถ้าพูดถึงถ้าน้องเขาเอาเราก็กล้าให้
เดี๋ยวใช่ไหมพี่
แต่ว่าถามว่าใจลึกๆอ่ะมันเหมือนมีเสียดายนิดนึง เพราะอะไรป่ะ
อืม
ราคามันไม่ได้ ราคาที่ตั้งไว้มันไม่ได้
อืม
น้องเล่นต่อพี่จะแรง
<laughs> ได้ครับพี่
<laughs> ตอนแรกจะเอาคันนี้แรกใช่ไหม
เออใช่พี่
แต่พี่มันมีแล้วรุ่นนี้ไง
อืม
พี่ก็เลย พี่จะหาซื้อรถพวกนี้มาดีกว่า
ครับ
ถ้าต่อไปพี่ก็ซื้อรถพวกประมาณแนวประมาณนี้รถซิ่งอะไรประมาณนี้
แต่ผมก็เพิ่งเอาป้ายไปเอาป้ายออกตอนแรกเป็นป้ายประมูลไง ใช่
โอเคทุกคน ก็คันนี้ก็ถือว่าน้องเอาไปนะ
ครับ
เปลี่ยนใจยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะ
<laughs> ครับวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์รู้กันเลยครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก <laughs> โอเคครับผมครับเจอกันทุกคนครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย โอเค ขอบคุณครับ